โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Darsaki เอ็นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำDino Diary นะครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าดูจากหน้าปกหรือชื่อคลิปนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าตัวที่ผมทำก็คือ Baryonyx นั่นเอง โอเคครับ ส่วนคนที่บอกว่าผมหายไปไหนนานนะครับ ผมก็ติดเกมอะติดเกม ส่วนเกมที่ผมเล่นนะครับ ก็คือ Jurassic World Alive นะครับ โคตรหนุกเลย แล้วก็ Jurassic World The Game นะครับ ที่เลิกเล่นไปเมื่อ 2-3 วัน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มกันเลย โดยเจ้า Baryonyx นะครับ เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดนะครับ กินเนื้อนะครับ อยู่ในวง spinosaurid นะครับ มีถิ่นเกิดอยู่ที่อังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับ ก็มันนะครับ มีฟันเป็นรูปกรวยนะครับ มันมีหัวเล็บแม่มือนะครับ ก็คือเล็บที่มันใหญ่ๆนั่นแหละ ที่ใหญ่กว่าเล็บอื่นนะครับ แล้วก็ยังมีการค้นพบเกล็ดปลานะครับ เกล็ดปลาดึกดำบรรพ์เนาะอยู่ในกระเพาะอาหารของมันนะครับ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่ามันกินปลาเป็นอาหาร ใช่ มันกินปลาเป็นอาหาร แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ มันก็จะกินไดโนเสาร์ตัวอื่นๆด้วยนะครับ และอาจจะกินแม้กระทั่งลูกของตัวเองด้วยนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอเคนะครับ ความยาวของมันอยู่ที่ 7.5 เมตรถึง 10.5 เมตรเลยนะครับ ก็ใหญ่อยู่เนาะ หนักราว 1.2 ถึง 1.7 ตันนะครับ อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นนะครับ ประมาณ 120 ล้านปีก่อนนะครับ โดยเจ้า Baryonyx เนี่ย มันก็ได้ไปโผล่ในเกมหลายเกมเลยนะครับ เช่น Jurassic World Alive Jurassic World The Game แล้วก็ Jurassic World Evolution แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งในหนังเรื่อง Jurassic World Fallen Kingdom นะครับ แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ ในหนังนะครับ ตอนที่ภูเขาไฟมันระเบิดนะครับ แล้ว Baryonyx นะครับ มันก็ออกมาจากท่อนะครับ นั่นแหละ ฉากนั้นเป็นฉากเปิดตัวครั้งแรกเลยนะ ของ Baryonyx ใน Jurassic World นะครับ ซึ่งในหนังนะครับมันก็ ไม่มีเล็บใหญ่นะครับที่หัวแม่โป้งมันไม่มีครับ จริงๆเดี๋ยวผมให้ดูรูปเลยเนี่ยอ่ะ มันไม่มีครับ นั่นแหละ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ ถ้าอยากให้ผมทำ อันไหนนะครับไดโนเสาร์อันไหนหรือว่าสัตว์ตัวไหนนะครับผม เอาลืมไปผมจะทำเฉพาะไดโนเสาร์นะครับไอ้พวกสัตว์ตัวอื่นผมจะไปแยกทำนะครับก็ คือ Baryonyx นะครับเป็นไดโนเสาร์ในวง spinosaurid นะครับ ที่ผมชอบ ที่สุดครับชอบกว่าทุกตัวเลยครับชอบกว่าสไปโนแล้วก็ซูโคไมมัส ชอบกว่าทุกตัวใน spinosaurid นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอันดับ2นะครับรองจากทาโบซอรัสนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บาย